ที่อำเภอยะรังจัดกิจกรรม Run for yateem สองพันยี่สิบสาม season สาม วิ่งเพื่อเด็กกำพร้าปีที่ สาม และมอบทุนให้เด็กกำพร้าชิงถ้วยเกียรติยศนายแพทย์เกษมวัฒนชัยองคมนตรี มีนักวิ่งเข้าร่วมกว่า ห้าพัน คนครับ ที่เมืองโบราณยะรัง อำเภอยะรัง จังหวัดปัตตานี นางพาติมอสดียามู ผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี เป็นประธานเปิดงาน Run for yateem สองพันยี่สิบสาม season สาม วิ่งเพื่อเด็กกำพร้าปีที่ สาม พร้อมมอบทุนให้เด็กกำพร้าและปล่อยขบวนนักวิ่งกว่า ห้าพัน คน โดยมีนายวันสุกรี แวมามะ นายอำเภอยะรังกล่าวรายงาน นายอำเภอยะรังกล่าวว่า Run for yateem สองพันยี่สิบสาม season สาม วิ่งเพื่อเด็กกำพร้าปีที่ สาม และมอบทุนให้เด็กกำพร้าชิงถ้วยเกียรติยศนายแพทย์เกษมวัฒนชัยองคมนตรี มีวัตถุประสงค์เพื่อหาทุนการศึกษาให้กับเด็กกำพร้า รวมถึงส่งเสริมการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพที่แข็งแรงให้กับประชาชน ซึ่งในกิจกรรมในครั้งนี้มีผู้ลงทะเบียนร่วมกิจกรรมกว่า ห้าพัน คนครับ
นอกจากนี้ค่ะภายหลังจากการเปิดกิจกรรมดังกล่าวแล้วค่ะนางพาติมอสดียามูผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีพร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีนายอำเภอนายกอบตร่วมกันมอบถ้วยรางวัลเกียรติยศและมอบทุนให้เด็กกำพร้าซึ่งกิจกรรมครั้งนี้ค่ะได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีจากพี่น้องประชาชนในพื้นที่และนอกพื้นที่และจะมากการกิจกรรมดีๆมีการจัดกิจกรรมดีๆอย่างนี้ต่อไปเป็นทุกๆปีค่ะ